ยังอยู่ครับยังอยู่เป็นก็เรียกเป็น เจ้าหน้าที่ของมูลที่ชุมชนไทยอยู่นะฮะแล้วก็ยังรับเงินเดือนของมูลที่ชุมชนไทยอยู่
แสดงว่าคุณสุทธิก็รับเงินเดือนจากมูลนิธิด้วย ถามเลยค่ะให้เป็นที่รู้กันเลยเดือนละเท่าไหร่
คือคนทำงานเพื่อสังคมเนี่ยเงินเดือนจะไม่มาก
ค่ะ
ทำงานมากแต่เงินเดือนไม่มากเงินเดือนผมเนี่ยให้เฉลี่ยเดือนละประมาณ 15,000 บาท
ค่ะ
แต่ก็จะมีค่าประสานงานค่าเดินทางค่าที่พักเบ็ดเสร็จรวมกันเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยเรารับประมาณ 27,000 บาทนะครับสำหรับเรานะครับ
แล้วอย่างน้องๆบุคลากรในที่ทำงานนี้นะคะเราทางมูลนิธิก็จ่ายให้จ่ายค่าเช่าสถานที่จ่ายค่าพนักงานให้เป็นแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ครับก็มีทีมงานให้จ้างได้ ไม่เกิน3คน
อ๋อ
นะครับตอนนี้เรามีอยู่2ประกาศรับสมัครอีกหนึ่งถ้าใครสนใจนะฮะ คือมาทำเรื่องข้อมูลเอกสารติดต่อประสานงานจะมีเงินเดือนให้ตามวุฒิ
ค่ะ
ตามประสบการณ์ก็คืออย่างจบปริญญาตรีก็จะได้ประมาณ 8,200 บาท
ค่ะ
นะครับจบปวสก็จะอยู่ประมาณ 8,200 บาทเช่นกัน แล้วก็จะมาทำงานเป็นงานประจำซึ่งไม่มีเวลาที่แน่นอนเวลาของการทำงานของพวกเราเนี่ยขึ้นอยู่กับเวลาไหนที่ประชาชนว่าง ไม่ใช่เราว่างเราไม่ได้เอาตัวเราเป็นคนกำหนดเวลาทำงานแต่เอาความพร้อมของประชาชนที่ประชาชนว่างกี่โมงเนี่ยเราก็จะเริ่มงานตั้งแต่บัดนั้นหรือจะเลิกงานก็ไม่เป็นเวลาที่แน่นอนขึ้นอยู่กับประชาชนที่เราลงไปทำงานด้วยนั้นว่างมากน้อยขนาดไหนและต้องถามคุณหน่อยว่า เราทำงานเรื่องอะไร
ค่ะ
กิจกรรมหลักของเราคือทำงานเรื่องรณรงค์ความปลอดภัยในเรื่องของสุขภาวะ
ค่ะ
ที่เราพยายามจะบอกว่าสุขภาวะคือมันมากคำว่ามากกว่าคำว่าสุขภาพ สุขภาพมันแค่ร่างกาย แต่สุขภาวะของเรามันหมายถึงสุขภาพเราด้วยที่เป็นตัวเรากับ สิ่งที่แวดล้อมอยู่ข้างตัวเรา
ค่ะ
ถ้าเกิดสุขภาวะโดยรวมทั้งหมดในจังหวัดระยองมันดีขึ้นสุขภาพเราก็ปลอดภัยเราก็ใช้เงินจากภาษีบาป คือภาษีเหล้าบุหรี่ได้ตรงต้องตามวัตถุประสงค์ซึ่งก็ให้เรามาในการรณรงค์ให้คนนั้นมีสุขภาพที่ปลอดภัย
มีคำถามนะคะที่ท่านผู้ชมเคยถามคุณหน่อยว่าเอ๊ะได้ข่าวมาว่าเขาทำงานให้กับ NGO ด้วย นี่ไอเราก็ไม่รู้เอ๊ะ NGO ชื่อมันเป็นฝรั่งเป็นองค์กรต่างประเทศหรือเปล่าอะไรยังไงเอ๊ะมีคนพูดถึง NGO เยอะคุณสุทธิคะแล้วคุณสุทธิทำงานให้กับ NGO หรือเปล่าคะ
คือผมว่าต้องหาความหมายของว่า NGO คืออะไรก่อน
ค่ะ
คือคนระยองหลายคนยังไม่รู้จักคำว่า NGO NGO เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษเป็นตัวย่อ ภาษาไทยก็คือ Non Government Organization คือตัวเต็มคือ Non Government Organization นั่นหมายถึงว่าแปลว่าองค์กรพัฒนาที่ไม่ใช่รัฐ
อืม
คือถ้ารัฐเขาเรียกว่า GO คือ
ค่ะ
Government Organization นี่คือรัฐ องค์กรของรัฐ เช่นกรมควบคุมมลพิษกระทรวงทบวงกรมต่างๆ นี่คือ GO
ค่ะ
Government Organization แต่ NGO ก็คือ non
ค่ะ
non ก็คือไม่ใช่รัฐ non government organization คือองค์กรพัฒนาเอกชน ต้องถามว่าแล้วองค์กรพัฒนาเอกชนเนี่ยมันมีอะไรบ้างก็คือมูลนิธิต่างๆ
อ่า
สมาคมต่างๆ ชมรมต่างๆ นี่แหละคือ non government organization ก็คือ NGO
แล้วมันเป็นไทยไหมหรือมันมาจากต่างประเทศ
มันเป็นภาษาไทยนี่แหละครับ แต่ว่านิยามของ NGO ในรูปแบบก่อนๆที่เราได้รับมา
อ๋อ
NGO เมื่อก่อนก็คือ NGO ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากต่างประเทศ
อ๋อค่ะ
เขาจะมีทุน เพราะว่าเมื่อก่อนเมืองไทยเราไม่ได้พัฒนา
อ๋อค่ะ
เมืองไทยเรายังมีการหาทุนให้กับคนทำงานอย่างนี้ยังน้อยอยู่ มูลที่ก็คือการขันอาสาและบริจาค
ค่ะ
เข้าใจไหมฮะ เมื่อก่อนเป็นรูปมูลที่ก็คือขันอาสาและบริจาค นี่เงินขันอาสาและบริจาคเมื่อก่อนเนี่ยยังไม่มากนัก
ค่ะ
มูลที่ต่างๆก็เลยไปขอรับการสนับสนุนจากต่างประเทศ เพื่อเอาเงินของกองทุนคริสต์ทั้งหลาย ต่างประเทศอย่างประเทศของเดนมาร์กเนี่ยเขาจะมีการบริจาค5% ของภาษีรายได้ เข้ากับ มูลที่ที่ทำการสนับสนุนเรื่องการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เพราะฉะนั้นก็จะหักภาษี
อืม
5% โอนให้กับประเทศโลกที่ 3 ประเทศที่ยังไม่พัฒนาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เอาเงินคริสต์โอนไปให้กับมูลที่ที่ทำประโยชน์เพื่อสังคมเป็นค่าใช้จ่าย
ค่ะ
เพราะฉะนั้น NGO ในรูปแบบที่เคยทำมาเมื่อก่อนในอดีตเนี่ยก็เลยเป็นการหาเงินจากต่างประเทศ
อ๋อ
เข้ามาเพื่อมาทำกิจกรรมในประเทศไทย
ค่ะและณปัจจุบันนี้ค่ะ
ความหมายก็เลยถูกมองไปในแง่ลบว่าต้องการเอาเงินต่างชาติมา
ค่ะ
หรือต้องการทำกิจกรรมเพื่อต้องการเงินจากต่างประเทศ
อ๋อใช่ ค่ะ
นี่คืออดีตที่ผ่านมา
อดีต
แต่ณปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยมันมีกองทุนมากขึ้น
ค่ะ
ประเทศไทยเริ่มมีการพัฒนาของประชาชนมากขึ้น ประชาชนเริ่มมีความรู้มากขึ้นนะถึงจะยังไม่มากเท่าไหร่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็เลยมีการตั้งกองทุนต่างๆออกมา ไม่ว่าจะเป็นกองทุนสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
กองทุนสำนักงานกองทุนสร้างเสริมสุขภาพ กองทุนชุมชนเข้มแข็งออกมาเยอะแยะมากมายไปหมดเลย เสร็จแล้วเนี่ยหลังๆเนี่ยมูลที่ต่างๆเนี่ยแทนที่เขาจะไปขอเงินกองทุนจากต่างประเทศเนี่ยเขาก็ขอกองทุนในประเทศไทย และมาทำกิจกรรมภายใต้กรอบของการประสานร่วมกับรัฐบาลในประเทศไทย
อ๋อ อืม
เราคงจะเห็นว่าสำนักงานกองทุนสร้างเสริมสุขภาพเนี่ยเกิดขึ้นในสมัย คุณทักษิณด้วยซ้ำเป็นนายกเสร็จแล้วคุณหมอประเวศได้เป็นประธานประเวศวสี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอาเงินจากภาษีเหล้าบุหรี่มารณรงค์เรื่องสุขภาพ เราเห็นช่องทางเราก็เลยไปขอรับการสนับสนุน ภายใต้กรอบกฎหมายกติกาและการใช้งบประมาณที่สำนักงานกองทุนสร้างเสริมสุขภาพอันนี้เป็นคนพิจารณา
ค่ะ
ถ้าเราแลดูแล้วเป็นการทำงานที่ไม่เอื้อหรือไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ของกองทุนเขาก็พิจารณาไม่อนุมัติ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นรูปมูลที่
ค่ะ
เราเป็นรูปของคล้ายๆกับ NGO แต่ไม่ได้เป็น
ค่ะ
NGO ที่รับเงินจากต่างประเทศ หรือไม่ได้เป็น NGO ที่แสวงหรือทำกิจกรรมเคลื่อนไหวเพื่อเป้าประสงค์ต้องการขอเงินจากต่างประเทศ และเรายืนยัน เราไม่เคยได้รับเงินจากต่างประเทศสักเดียว
โอ้คุณสุทธิและพอคุณมาทำอย่างเงี้ยบางครั้งเนี่ยจะมีความรู้สึกเหมือนว่าเราไปขัดกับหน่วยงานของรัฐองค์กรของรัฐทั้งที่เงินสนับสนุนเนี่ยคุณหน่อยฟังดูแล้วก็เป็นองค์กรของรัฐนะสนับสนุนเป็นเงินภาษีบาปที่คุณสุทธิว่ามาจากเหล้ามาจากบุหรี่เนี่ยบางทีเราไปขัดแย้งเขาไปต่อต้านเขาเนี่ยมีผลไหม มีผลกระทบอะไรกันกับที่ทำงานของเราไหม
คือเนื่องจากกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสเนี่ยเขาเปิดช่องทาง
ค่ะ
คือช่องทางไหนที่เป็นช่องทางที่เสริมหนุนความเข้มแข็งของประชาชนเนี่ยเขายินดีอนุมัติ คือมันมีกติกามีระเบียบอยู่ แล้วก็มีคณะกรรมการในการพิจารณา เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการสนับสนุนเนี่ยยังไม่ประสบปัญหา เนื่องจากว่าเขาเห็นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเปิดเผยเป็นที่ประจักษ์แล้วก็มี ผลของการต้องการให้บรรลุไปสู่การเป็นประโยชน์ต่อมหาชน ต่อประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยยังคิดว่าเป็นกิจกรรมที่กองทุนยังให้การสนับสนุนได้อยู่ ยังไม่มีผลกระทบ
ค่ะ
นะครับ เนื่องจากว่าอาจจะเป็นกิจกรรมที่เราทำเป็นที่ประจักษ์ก็ได้นะครับผม
ท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมคงทราบแล้วนะคะว่า NGO คืออะไร และที่สำคัญณขณะนี้ NGO นั้นไม่ใช่ได้รับการโดยเฉพาะที่คุณสุทธิ อัฌาสัยทำอยู่นี้ไม่ได้รับการสนับสนุนมาจากต่างประเทศ ใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เป็นองค์กรที่ได้รับการสนับสนุนจากประเทศไทยของเรานี่เองนะคะ อันนี้ก็เป็นคำอธิบายส่วนหนึ่งของเรื่องของการทำงาน ในช่วงต่อไปนะคะ ท่านผู้ชมจะได้ทราบถึงจุดยืนของคุณสุทธิว่าเขายังมีจุดยืนยังไง มีเป้าหมายของชีวิตยังไง และสุดท้ายชีวิตเขาต้องการอะไร ชมในช่วงต่อไป ช่วงนี้พบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนค่ะ
ฉันมีความสุขเล็กๆในใจฉัน
บ้านอรยาเพลส
ในใจฉัน
บ้านสวย สะดวก สงบปลอดภัย
ในใจฉัน
บ้านอรยาเพลส อยู่ใจกลางเมืองระยองจากถนนตากสินเลี้ยวสู่ถนนริมน้ำ
ฉัน มีความสุขเล็กๆในใจฉัน
1.1 กิโลเมตร ถึงนปภ.ระยองเลี้ยวเข้าไปอีก 50 เมตร ถึงแล้ว อรยาเพลส บ้านที่คุณใฝ่หา
I feel little happiness of my heart,
บ้านสวยเพราะพิถีพิถัน สะดวกเพราะอยู่ในตัวเมือง สงบเพราะไม่แออัด ปลอดภัยเพราะใกล้ชิดนปภ.
Happiness of my heart.
บ้านอรยาเพลส ถนนริมน้ำ คือบทสรุปของการตัดสินใจเรื่องบ้าน หมายเลขโทรศัพท์ 086 367 7733 084 346 4560
ประกาศจากแสงทองซูเปอร์เซ็นเตอร์ขยายเวลาเปิดปิดใหม่ เพื่อความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ตั้งแต่เวลา 9:30 น.ถึง 21:30 น.ทุกวันให้คุณเพลิดเพลินกับการจับจ่ายสินค้าราคาถูก ทั้งขายปลีกและขายส่ง แบบแยกโซนชัดเจน พร้อมให้คุณได้ลุ้นทีวีสี 21 นิ้ว ทุกสิ้นเดือนจากใบเสร็จรับเงินของคุณ แสงทองซูเปอร์เซ็น